วันนี้เราขยับความแรงครับ เปลี่ยนการ์ดจอครับ กลายเป็น 4060 Ti อันนี้คือ PNY GeForce RTX 4060 Ti RAM 8 GB CPU ครับจะเป็น Intel Core i3 12 100F 4 Core 8 Thread Turbo 4.3 ราคามันน่าล่อตาล่อใจเหมือนเกินครับคุณเสือครับ 24490 มา 24490 เครื่องนี้จบนะครับดังนั้นเกมแรกครับ Forza Horizon 5 ครับ เป็น 2K ครับวันนี้ กราฟิกตัวนี้เป็น Ultra นะครับ DLSS Balance Frame Gen 2K Ultra with Frame Generation ครับ เนี่ยเห็นไหมอย่างเกมเนี้ย Forza เนี่ยถือว่าไหวนะ i3 นี่ถือว่าไหวนะ ไม่มีอาการนะ frame rate อยู่ที่ประมาณ 162 164 นี่คือพลังของ Frame Generation นะครับ แต่ถ้าผมลองพลังดิบล่ะ 145 140 เฟรม 135 เฟรม เห็นไหมถามว่าเล่นเกมอย่างเดียวไม่ stream นั้น i3 ไหวไหมสำหรับ Forza คำตอบคือไหวนะครับ ต่อไป Remnant 2 ครับ อันนี้เป็น 2K ครับ เปิดแค่ DLSS Balance ปรับ Ultra ทั้งหมด เดินมาต้องนาน อะไรติดตีน <laughs> กูยังหลุด 80 เฟรม โอ้ frame rate พุ่งมาเลยครับแม่ 84 เฟรมครับ 90 เฟรมครับ เห็นป่ะ 88 เฟรม 90 เฟรมครับ นี่คือ Remnant 2 ฮะ Rift Apart เนี่ยอะ 2K DLSS Balance ทุกอย่างปรับ High เหรอ Ray Tracing เป็น High ปรับแค่ High พอ อันนี้ 80 กับวาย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 70 70 เฟรม 98 100 เฟรม อันนี้กินสเปคนะ อันนี้กินสเปคนะ อันนี้คือโหดเลยนะครับ อันนี้ผมบอกก่อนนะ ยิงอะไรอ่ะ อ๋อ ยิงนี้ เออมันว่ะ อย่าง Cyberpunk 2077 2K และกราฟิกเป็น High นะ Frame Gen เป็น On DLSS Balance แล้วก็ High หมดตรง Ray Tracing ปรับเป็นสุดหมด 2K ผมพูดตรงๆนะว่ายังไม่มีอาการนะครับสำหรับ Cyberpunk ถ้า 2K มันยังไหวครับ frame rate 90 เฟรม 100 เฟรม อันนี้ใกล้เคียง i5 นะ คุณเล่นที่ Full HD คุณเจออาการแน่นอน เห็นไหม CPU วิ่งชิดร้อยมาก การ์ดจอจะมีอาการตรงที่ว่ามันจะวิ่งมัน 80 82 หรือว่าใครแบบ เอ้ย ช่างแม่งเหอะ วิ่งไม่เต็มก็ช่างแม่ง frame rate 100กว่าเฟรมกูเล่นได้ มันก็จบ ถ้าใครไม่ซีเรียสเล่นได้ แล้วก็ต่อไป Red Dead ครับ 2K Ultra ที่เหลือเป็น High DLSS Balance เห็นไหมเนี่ย 2K เนี่ยไม่มีอาการนะแต่เกิดมีอาการเห็นไหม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 110 เฟรม ถามว่ามีอาการไหมเกือบมีอาการครับ สังเกตดู อันนี้คือ Spider-Man Miles Morales 2K DLSS Balance ครับ ปรับ very high ทุกอย่าง very high ถือว่าไหวนะคุณเสือ เห็นป่ะ Spider-Man 2K เนี่ย ไม่มีปัญหานะ System นี้ก็ไหว Modern Warfare 2 Multiplayer เดี๋ยวลองดูครับ 2K ครับ ปรับภาพ Extreme เลยแล้วกัน DLSS Balance เห็นป่ะ การ์ดจอแช่ร้อยได้ CPU 66 ครับ นี่คือ 2K 100 โอ้โห 2K 160 170 เฟรม 2K Extreme ด้วย ชิล 150 160 เฟรมตัวนี้ถือว่าชิลนะ แต่ถ้า 4K ครับ 104 เฟรมครับ ก็ไม่แย่ครับ ถ้าคุณเปิด DLSS Balance ช่วย ปรับ Extreme นะ 112 เฟรม ต่อไป Hogwarts Legacy ครับ 2K DLSS Balance ครับ เปิด Frame Gen ปรับ Ultra On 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 High อะไรวะ อันนี้อะไรนะทูเสือ 2K ใช่ปะ 2K 100 เฟรม 105 เฟรม 100 เฟรม ตรงนี้ 88 เฟรม 93 เฟรม 2K ปรับสุดหมด 2K สุดหมดตันครับ 2K สุดหมด 100 170 เฟรม 187 184 180 เฟรม 180 เฟรม 2K ปรับสุด 180 เฟรม 2K Epic DLSS Balance 92 เฟรม 93 เฟรม 94 เฟรม ก็ตันแถวๆประมาณเนี้ยประมาณนี้นะ อันนี้ SCUM นะ short fuse เออ short fuse ดิเฮียใครไม่ short fuse อ่ะ ต่อไป FiveM เมืองแฟมครับ 2K 2K ทุกอย่าง very high ครับ 2K ทุกอย่าง very high ครับ FiveM ขำๆครับ อยู่กระแต่กระดาษกลางไม่จริงไม่ต้อง test ล็อกเลยนะอยู่แล้ว ว้าว เห็นว่าอันเนี้ย FiveM 2K ผมวางว่าชิลนะครับ ผมมองว่าชิลผมไม่ต้อง test อะไรเยอะแยะนะครับ 2K 8K 400 ใส่ได้สบาย 2K ไหวนะ ชิลนะ 80 เฟรม 79 เฟรม อะไรอย่างเงี้ย เห็นปะอ่ะ 2K คนเยอะคนน้อยจักอะไรก็เอาลองดู CPU ครับจะเป็น Intel Core i3 12 100F 4 Core 8 Thread Turbo 4.3 Cache 17 Meg Motherboard นี่เหมือนเดิมนะ เป็นตัว Gigabyte H610MK DDR4 ในส่วนของ RAM ครับ 16 GB 3200 MHz จาก Corsair Vengeance LPX ครับ Storage อันนี้คือ Lexar NM 620 250 GB ครับ Read Speed 3,500 Meg ตัวการ์ดจอ อันนี้คือ PNY GeForce RTX 4060 Ti RAM 8 GB แล้วก็ตัว Power Supply เป็น Aerocool United Power 600 วัตต์ 80 พัทไว้ครับ ดังนั้นด้านในเคสตัวนี้เป็น iHAVECPU X1 Glass ตรงนี้ ถ้าการ์ดจอวิ่ง 70%แล้ว frame rate มา 200 เฟรม CPU 100 ก็โอเคแล้วไม่ใช่หรอ อะไรอย่างเงี้ย จะไปนั่งคิดมากทำไมอ่ะ สุดท้ายอย่างที่ผมอธิบายไป เราจะดูที่ความสนุกของเกมหรือเราจะดูแค่ตัวเลขเปอร์เซ็นต์นะครับ ไลฟ์นี้เป็นไลฟ์ที่ถ้ามันตรงใจใครก็ซื้อถูกต้องไหมครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าฝากนี้ไปด้วย 24490 i 3 72 4060 Ti เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับทุกคนสวัสดีครับ